และในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะครับ UX-15 Shark Scale Deck Set ครับ โอ้โห รอนานมากจากญี่ปุ่นนะครับ โอเค มาช้าแต่มานะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นก็ใช้คัตเตอร์กันอย่างระมัดระวังนะครับน้องๆ แกะปั๊บ ว้าว ภายในกล่องก็มีเนี่ยนะครับสาม combo นะครับ แต่เราลองมาแกะกันเลยดีกว่า เออ เออ แกะยากแกะเย็นเหลือเกิน โอ้คุณพี่ก็ติดมายากเกิน โอเค มา กล่องไปก่อนปิ้ว เปิดตัวแรกกันเลย Shark Scale อะไรนี้สี่ห้าศูนย์ บิด Under Fat โอเค ไป แกะครับตัวแรก ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับกรอบตัวแรกก่อนเลย ปึ๊บโอ้ยเอ้ย หน้าตาดูดีอยู่นะเนี่ย ครับสี่ห้าศูนย์ Under Fat เออ จริงๆแบบ combo stock มันดูเล่นได้เลยเนี่ย อืม น่าสนใจ เปลี่ยนเป็นโลลัสอาจจะได้ stamina เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ว่าอาจจะตีเบาลงหน่อยนะครับ ไปไปลองดูกันนะ โอเค ตัวแรก ตั้งได้ไหม อุ้ย โอเค นะครับ ตัวที่สอง ไทแลนโนรอปะ ชอบเหมือนกันนะ หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ เป็นบิดเลเวล มาครับ ประกอบนะครับไทแลนโนรอนะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ บิดเลเวลครับ ปึ๊บโอ้โหแน่นมาก แบบแน่นจัดอะ โอ้โหแน่นตับเลย ทำไมแน่นขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าอันนี้ เออแจมแจมตั้งได้ป่าวะ เออตั้งไม่ได้ โอเค นอนแล้ว ตัวสุดท้ายนะครับเป็น R Hell Brave เท่าไหร่เอ่ยสามหกศูนย์ บิดเกียร์แฟตใช่ไหมอันนี้ถือว่า สีสวย น่าจะที่สุดใน เซตนี้แล้วไหม ดูดิ เออแบบสีแม่งสวยจัด เท่ๆเลย อย่างกับสีพิเศษแบบ เฮลอะไรนะเฮลเชนวะ ดูดิ นี่เหมือนสีพิเศษเฮลเชนเลย นี่แค่เกียร์แฟตปกตินะครับ สีเหลือง ประกอบหน่อยสามหกศูนย์โอ้เออ ได้สามหกศูนย์ใหม่แล้วดิ ปึ๊บ อุ้ย แน่นอยู่แน่นอยู่ อุ้ย เออ แน่นดีว่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็สามตัวครับ มี Shark Scale สี่ห้าศูนย์ บิต Under Fat ครับ ตัวแรก แล้วก็ ไทแรโนรอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ บิต Level นะครับ เออ อันนี้แบบคุ้มๆ อ่า ตัวสุดท้ายครับก็เป็น Hell Brave สามหกศูนย์ บิต Gear Fat นะครับ สำหรับใครที่ชอบ สาม หนุ่มนี้นะครับ ก็ไปจัดกันได้นะครับ UX สิบห้า ครับ Shark Scale Deck Set ครับ แจ่มๆทุกตัว จะไปลุย